เอ็ดมือสิบนิ้วน้อยของกับผมนะครับขอกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเมืองแม่นางน้อยธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับที่ปกปักรักษาณสถานที่บริเวณแห่งนี้ขอกราบเรียนไปยังทางด้านท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านและแขกผู้มีเกียรติผู้มาร่วมงานในมื้อนี้เมื่อสุขุสุขคนครับขอเสียงทีมงานเจ้าภาพดังๆเนี่ยครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเทือที่แรกแห่งที่มาเนาะมาลำบานศรีสว่างได้เนาะเออมาไก่สดกับอยู่บ้าน บ้านเล็บขาวมาถึงแหกับน้องไงนี่ครับปานช่วงก่อนปีใหม่หมานหมานครับมาลงหนองอยู่นี่ได้แต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง อยู่ใส่นอกคนมักมวน หนาเวทีครับหนาเวทีว่างหลายเลยบัดทีนี้ อ่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆครับอยากฟังเพลงไหน อยากฟังก่อนล่ำใดสั่งจองมาได้เด้ออ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากับขออนุญาตนะครับเปิดตัวนางเอกสาวเสียงปรบมือสวยๆต้อนรับกับการมาของลำซิ่งสาวสวยเสียงดีสาวหมอลำสำน้อยน้องอ้อยสาวิตรีครับ
ลม บอยบอยใกล้ถึงทันว่าสิ้น ฝนใกล้ดินแทบแห้ง ใจเอ้ยใจมาคือไม่ผ่านหัวใจ เอ้ยเมื่อว่างกะเวน พี่ พี่ น้องเสียดายเจ้าเด้เสียแห้งหักแกนอนแปลง แหงบ่สมความแพงน้องบ่จริงจังอาย ปีก็หมายเมื่อเพื่อนพรขอเตือนส่งให้ พี่ ในวาระดีพี่ ปีไม่มาหอดแล้ว มองเห็นฟ้า อันแจ่มใส ในวาระดีพี่ขึ้นปีใหม่ เมื่อพี่ไกล จากโลกสุขสุดแสน ลืมเถิดนา พี่จาก มาแฟน ที่สุขแสนดังเรือนทองคมหัวใจ เดือนพันมาไกลไปได้มกราเออสั่งละถึงสิจำแค่บ่ได้ ไปพูนนา อย่าห่วง บัวลอยวาง ละนะ สวัสดีสวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนกันแล้วกันนะคะ เองบนทันมามกราจะเข้ามาเยือนเสียแรงน้ำมันกันลันจดกะที่เข้ามาทุกทีรอรอรอเฝ้ารอเข้ามาที ท่านว่าเดินทางของพี่รักที่มีก็จะ ไป ไปน้องบอกให้ชัดมีบางรักคนบางครั้งบางคนต่างคิดเบื่อสู่รักเดิมต่างสนมันพอมาบอกกันชัดให้ได้มันสะอาดท่านมันตายให้จะดีใจจบไม่ไม่พักกันเอาไม่ยากคนว่ายากการไปจดจอ มา เมื่อเจ็บต้องทนเอาเจ็บปวดเพียงได้รักษาไม่ได้ของตัวเองทนอยู่ ที่เธอเองเกิดมามีเนื้อคู่ให้ข้าวโบมาสู่การ รอ เธอที่จะไม่พบมาเสียทองลวงเธอบอกลวงกันทองเพื่อ เพียง ความรัก รักเธอ วันวัน อ่อนน้ำตาไหลพรานน้องมีคนลานคนไม่มี หมดเวลาพังทลายปีใหม่พบอายน้องเสียดายคนเดียวไม่ได้แค่น้องส่งพอ เชื่อ ไปนอนให้คนมีมังไปนอนให้คนมีมังน้องบอกพ่อพ่อมาเป็นไว้คนมีลังจะฟังไว้ ไปนอนโอ้โดนความเดือดร้อนไปกันปีใหม่มันแสนเสียดายแท้ แค่ ขอบคุณ ใจด้านหน้าไปที่นะคะขอบคุณเจ้าภาพใหญ่วันนี้ด้วยกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณคุณหมอสุดสวยค่ะคุณหมออนุรักษ์ภูมิวันยงเลิศค่ะวันนี้ อาสาต่อขอเป็นแรงใจผลหลังยังพออีกจากสองผลงานค่ะ อยู่ห่างเพียงไหนเธอกันจะไม่ไกลสุดตัวใจป้าเพื่อสู้แผ่นอยู่กับเธอเสมอ อุปสรรคนานาที่เราน้ำรัก รู้ไหมเธอไม่ตามทุกตอนนั้นเองตามตาเรนเรียนพบกันทุกเมื่อ ตา อ่อนพออ่อยอ่อน
เชิญเชิญ
ใจก็ไม่จริงจังละก็ใจก็ไม่จริงจังละก็ไม่เห็นที่บ้านกินหลัง งานสะสมเพื่อนั่งสับสนไม่แค่สายนะคนไม่ถูกบอกว่าเงอโอ้เอ๋ยพี่สาวก็พอโอ้เอ๋ยพี่สาวก็พออย่าทำไม่ได้น้องอีกตัวจำเธอไม่อะไรใจเห็นมองก็ไม่แน่น้องรถอะไรพอดีจำทองพี่แค่แค่คนน้ำที่ที่ซึ่งจะได้เมื่อเด็ก
เปียบบอก
มันหามากมายใครฉันกันฉันเราสู้ ให้เธอเราเราคนเขาคนช่างเขาไม่เกี่ยวมันสามซัวทุกอย่างเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนต้องกำลังพอตัวแสนลำเพ หากเป็นคนใจคนจนแดดก็มาทนบนปีจนตาบัวอยากว่าพี่ยังไม่เชื่อเพื่อนคนหัว ยังเป็นแรงใจ เธอ หัวมีงานอะไรใจจริงไงหัวมีงานอะไรใจจริงไงอะไรใจบอกไม่ยอมให้บอกมันอ่ะที่หน้าตาเทียนเอ๊ะจะหาใช่ไหม หากพี่ใช่ มามา ได้ครับยังไม่เห็นจะไหนเสด็จกินเนาะเพียงเย็น
แต่คุณพี่เอามาให้แล้วขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณแม่ค้ายนะคะขอบคุณเครื่องดื่มเย็นๆด้วยค่ะ
เมื่อเปียบบอกครับขอบคุณหลายๆ
ไปกินครับอยากได้สักวันเนาะ เอาเอ็นเสนอผลงานของกันละกันได้รอบนี้ค่ะ ฉันคอยฉันคอยรู้ไหม ฉันคอยรู้ไหม คนหลังเฝ้าคอยตะวันลอยจะรับพร้อมเช ที่หัวใจ ทุกออกมาเองมองเห็นเช่นเสียทางหาลองไปแบดูแต่แดงแสบปวดหัวใจ เรื่องไปน้องไม้พบสมัยในสยามบุญเลยปักไฟทุกช่วงยามฟ้าสีครามเมื่อยามเย็นเป็นใจลอยลอย เชื่อ ตาวันถอยนั่นเสียเล็กน้อยและน้อยคุยพอกันดีพี่ฉันมาสวนพอมาน้องเสียงกันออกว่าอภัยเสียงละจอใจตะมันฟังไม่ใช่ได้ จะได้รู้ว่าจะดังเหมือนที่สั่งว่าสเกตหัวใจที่น้อยที่นึกว่า มายังเก็บไอ้กระคอยทั้งกันแล้วยังไม่คลายไม่สายคนลังยังกระคอย คนชาวบ้านทางงานปากที่แถวเส้นที่บอกพี่เสียวหัวพงเมื่อนั้นคนในใจเธอใจน้ำมันทำจะมาที่หนึ่งเธอ เราก็ต้องดูทุกอย่าง เราต้องดูทุกอย่างความหาไม่คือการรอคอยที่จากกันไปถึงไม่จะน้องสมัยเธอเธอไม่คอยใจดำน้อยแทบขาดลอยลอย ถ้าหากจะคิดนอกใจก็ได้ตั้งใจคิดไว้แค่ใจสักพรที่พรนั้น หากเธออยากกอดพอบอดเรายังไปเข้าสวงห่วงปักนักคนคอยอยู่หลังห่วงเขาบ้างอย่าคิดอยากกลัวคนเขาคอยยังห่วงยังห่วง รักหลงสวงห่วงเขาบ้างสิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณป้าป๋าค่ะ เป็นเก๋มันยังค่อยหาเป็นเก๋มันยังค่อยหาให้สัญญากันอย่างหอบเอาขึ้นทำเอาเรื่องเมียมา แต่สายลงมาแล้วแค่มันไม่มีสิทธิยกก็ตั้งแต่สมัยยังเบื่อแม่เพื่อนก็เพื่อได้เห็นจะเอาได้เห็นเธอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกำลังใจค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยกันละกันนะคะเอาเรามีกล้วยหามือจอกมือโซ่มีแห้งสักก่อนในหยกแรกแห้งหมานกันละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือด้านหน้าเวทีกันละกันนะคะเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตของเราวันนี้ด้วยกันละกันค่ะ อ่ะขอบคุณยกแรกแห้งหมานค่ะขอบคุณนะคะกับแก้ม <laughs> กับแก้มจากคุณเมธาเด้อนะคะกับเบียร์เย็นๆค่ะ ขอบคุณกันละกันนะคะ <laughs> เอายกแรกแหกหมานค่ะก่อนสิไปนามาหลังค่ะน้องสลาค่ะน้องอ้อยสาวิตรีค่ะขออนุญาตได้นำโตกับพี่กับน้องสกอนกันละกันนะคะเนาะน้องอ้อยสาวิตรีค่ะลำซิงสาวเมืองอาจสามารถค่ะอยู่บ้านมะกอกใกล้ๆเฮานี่แหละพี่น้องนะคะเนาะลูกในบ้านบ้านในสวนนะคะบ้านมะกอกตำบลหนองเปิ้นทางค่ะอำเภออาจสามารถค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา นะคะนอกจากนั้นก็ฝากเป็นลูกในบ้านค่ะวันในสวนนำพ่อแม่พี่น้องค่ะชาวบ้านรพสตศรีสวัสดิ์เนาะชาวพี่น้องสุขุสุขคนกันละกันในเมื่อนี้นะคะเนาะฝากทีมงานของเราไว้ด้วยกันละกันค่ะมื่อนี้ไม่ความมอนเซินพี่น้องอย่างเต็มที่ค่ะทีมงานสัตวรรษซาวแอนไลท์ค่ะทีมงานหงขามการดนตรีค่ะทีมงานนะคะไพดรินแดนนะคะเนาะมื่อนี้พร้อมทีมงานนะคะสุขุสุขคนในมื่อนี้นะคะไม่ความมอนเซินพี่น้องค่ะให้กระยาปาปีค่ะดีอย่าเป่าหย่องเด้อพี่น้องเด้อนะคะอยู่น้ำกันนะคะจนถึงเวลานะคะมวลเสือนห้อยแซวน้ำกันนะคะเอารอบนี้ค่ะว่าอยากว่าหลายใหญ่ห้างนี่อันคอยเลี้ยวเบิ้งแหละโต๊ะนี่เพิ่นอาส่งสิอยากโยนอยากเต้นจักหน่อยอยู่นั่งลำข่อย
เติมน้ำมันอยู่ว่ากัน
<laughs> เอาเฝ้าเติมน้ำมันเด้อคุณแม่เด้อคุณแม่ผู้ใหญ่เออเฝ้าเติมน้ำมันค่ะเฝ้าเติมนะคะเนาะ อ่ะรอบนี้นะคะขออนุญาตให้ทางเด่นเส้นสาวสวยเฮานะคะเศร้ามีเหียมีแห้งสักก่อนในรอบแรกอ่ะขออนุญาตใส่หนีใส่สินสักก่อนหนึ่งร้อยบาทค่ะกุหลาบแดงอาจารย์ค่ะ
กุหลาบแดงบ่ <laughs> บ่แม่นลงสวนกุหลาบแดงเด้ออาจารย์